สวัสดีครับเพื่อนๆเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กลับมาเจออย่างนี้มีเทคนิคดีๆของ Plugin After แน่นอนนะ วันนี้นะครับมาจากค่ายของ Red Giant นะครับ เป็น Plugin ที่น่าสนใจมากเลยนะ Plugin วันนี้นะครับมีชื่อว่า Spot Clone Tracker นะครับ ไอ้เจ้าตัว Spot Clone Tracker นี่มันทำอะไรนะครับ มันเอามาทำลักษณะถ้าเรานึกง่ายๆ ถ้าเราจะลบสิวออกจากหน้าคน หรือเราลบเม็ดฝุ่นออก จากเวลาเราถ่ายวิดีโอมาแล้วมันเกิดเม็ดฝุ่นในกล้องเนี่ยมันจะน่ารำคาญมาก เราต้องมานั่งลบทีละเฟรมเนี่ยมันยุ่งยากนะครับ แต่ Plugin วันนี้นะครับที่ชื่อว่าตัว Spot Clone Tracker เนี่ย มันสามารถ track จุดนะครับ ปล่อยให้มัน track auto แล้วมันก็จะจัดการเม็ดฝุ่นออกไปง่ายๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะมาก เซตขั้นตอนง่ายมากนะครับและตัว Spot Clone Tracker เนี่ยเอามาช่วย support เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการ retouch วิดีโอได้เป็นอย่างดีเลย แม้กระทั่งเราจะลบโลโก้ออกนะครับ คนที่ทำงานประเภทแบบ stock footage นะครับที่จะเอาไปขายเนี่ยแล้วเราถ่ายมาแล้วเกิดมีปัญหาเนี่ยเราสามารถใช้ Plugin นี้ลบออกได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Plugin วันนี้มันทำงานยังไงทำงานง่ายแค่ไหนนะครับ ครับวันนี้เราก็มาสู่ Plugin ตัวใหม่ของวันนี้นะ วันนี้เป็น Plugin เกี่ยวกับการ เขาเรียกว่า Composite นะครับก็คือการตกแต่งภาพนะครับ การ retouch ภาพ นะผมเริ่มจากการมี demo สัก 2 ตัวให้เพื่อนๆเห็นภาพแล้วกันว่ามันทำงานประมาณไหน ผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราจะสังเกตได้ว่าเวลาเราไปออกกองถ่ายงานเนี่ย แล้ว บังเอิญงานรีบๆเราต้องถอดเลนส์เข้าถอดเลนส์ออกเนี่ยมันจะเกิดฝุ่นนะครับ ถ้าเราใช้ F แคบนะครับ พอเราใช้ F แคบเนี่ย มันจะเห็นขี้ฝุ่นทันทีเลย ซึ่งปัญหานี้น่าจะเป็นปัญหา ของการคนที่ทำหนังนะครับ การจะทำเอาขี้ฝุ่นออกหรือสิวหรือพวก จุดบางอย่างที่เราไม่ได้ต้องการที่จะมี โลโก้หรืออะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถมาลบได้จากใน Plugin วันนี้นะง่ายๆเลย นะครับ พอเราได้เห็นอย่างนี้แล้วนะครับ ผมก็จะพาไปสู่ Plugin แล้วกันก่อนที่จะเข้า Plugin ผมขอไป set composition ของผมก่อน วันนี้ผมจะเอาทำสัก แค่150 เฟรมแล้วกันนะครับ แล้วเราไปที่ Effect ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า RG VFX นะครับ RG นี่น่าจะย่อมาจาก Red Giant นะครับ แล้วก็ Visual Effect แล้วก็มาที่ ตัว Spot Clone Tracker นะครับ พอเราเข้าสู่ตัว Plugin ของวันนี้แล้วนะครับ เราคิดง่ายๆแล้วกันนะครับ ตัว Plugin วันนี้นี่มันจะแบ่งออกเป็น3หัวข้อหลักๆ แล้วกันนะครับ สามหัวข้อหลักๆ มีอะไรบ้างอย่างเช่นมี Spot นะครับ แล้วก็มี Spot Option นะครับ แล้วก็มี Clone From สาม option นี้ทำอะไรบ้าง ถ้าเราเรียกออกมาแล้วนะครับ หน้าตาของเขาก็จะ มีหน้าตาประมาณอย่างนี้ สีส้มนะครับก็คือตัว Spot นะครับ ส่วนสีฟ้านี่นะครับก็คือตัว clone from เห็นไหมครับ clone from ก็คือการยืมนะครับในส่วนของ ส่วนนี้มาแปะส่วนขี้ฝุ่นของเรานะครับก็คือส่วนสีส้ม นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ว่าจะแบ่งเป็นตัว spot เนี่ยเราสามารถเวลาเรา tracking เนี่ย เราสามารถ เขาเรียกว่า track แบบ position scale หรือ rotate ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่วิธีการ track งานของเพื่อนๆแต่ละคน นะครับ สีเราก็สามารถมาเปลี่ยนแก้ไขสีตรงนี้ได้นะ ว่าเราจะเอาสีอะไร นะฮะ แล้วก็เครื่องมือในการ track นะครับ ตัว center นะครับ ก็คือแบบเหมือนว่าเราดึงมา ยืมมาเลยนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะ หรือเราจะจับลากก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ size เนี่ยอาจจะเอาสัก8นะเพราะฝุ่นผมมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เราสามารถ rotate ได้นะครับ แล้วก็ spot shape นะครับ คือเราสามารถ เขาเรียกว่าดัด ไม่ใช่ให้มันกลมๆอย่างเดียวอะบางที งาน track ของเราบางอย่างเนี่ย มันไม่ได้กลมๆเด๊ะๆเสมอไปนะ มันอาจจะมีแบบเบี้ยวๆอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยเจอ หน้างานเนี่ยเจอโจทย์แบบไหน นะครับ อันนี้คือในเรื่องของเขาเรียกตัว spot นะครับ คราวนี้ ในโหมดต่อมาคือโหมดเขาเรียกว่าโหมด Spot Option Spot Option เนี่ยเขาจะมี preset มาให้นะครับ ก็คือกับแบบ Repair แบบ Clone แบบ Texture Repair หรือแบบ Clone หรือแบบ Fill หรือ Custom Custom ก็คือการปรับ เองจากตรงนี้แหละครับ แล้ว ถ้าเราไม่อยากปรับเองเนี่ยเราก็มาเลือก preset ตรงนี้ได้ ส่วนใหญ่ Repair เนี่ยมันก็จะโอเคละนะครับ มีบางโปรเจกต์มีบางลักษณะงานก็อาจจะใช้ตัว ลักษณะแบบอื่น นะครับ ก็ลองมาเล่นปรับดูนะ เพราะว่า งานแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีวิธีการทำแต่ละแบบนะลองถ้าเราเจองานแบบไม่ได้แบบไหนเนี่ยลองให้มาปรับดูวิธีการ Spot Option ตรงนี้ว่าเราจะ Repair ซ่อมยังไงนะครับ ส่วนตัว Clone From เนี่ยก็คือตัวสีฟ้านะครับคือตัวนี้นะครับ เราสามารถมาปรับแต่งตัวนี้ได้จากเมนูนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะจับอย่างนี้ก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะครับ เราจะมา rotate ตรงนี้เพิ่มนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นการปรับแต่งตัวสีฟ้านั่นแหละ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ render option ก็คือ render ไปเฉพาะโซนที่เราต้องการแค่นี้เท่านั้นนะ เพื่อจะเอาไปแปะ ไม่ได้แบบเอาไปทั้งงานเหมือนทำไปบนชิ้นงานนะ เลือกเฉพาะโซนที่เราจะต้องการจะทำ นะครับ คราวนี้ผมได้ประมาณอย่างนี้แล้วนะ ผมจะลอง track งานของ กันนะครับ ก่อนที่จะ track งานนะครับ มันจะมีวิธีการ track สองแบบนะครับ คือ track แบบนี้มันจะใช้ทรัพยากรเครื่องเยอะ แต่ว่ามันจะ real time เห็นเลย ว่าจุดที่เรา track เนี่ยมันไปตามหรือเปล่า หรือแบบหนึ่งคือแบบเร็วครับ มันจะไม่ได้แบบ เห็น real time นะ แต่ว่ามันจะทำให้งานเรา track เร็วขึ้น ผมก็แนะนำให้ใช้แบบล่างดีกว่า มันก็ track เร็วดี เพราะยังไงโปรแกรมเดี๋ยวสมัยนี้เดี๋ยวนี้มันก็ track งานค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้ว โอเค เราเลือกอย่างนี้แล้วเราก็ track งาน แล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ ให้ตัวโปรแกรมเนี่ยมันทำงานในการ track ของมันไปนะครับ หลังจากที่เรา track งานเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรามาดูตรง Effect นะครับ ตัว Spot จะทำการ key การ tracking ของเราให้เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าเรามาดู นะครับ ลอง RAM check ดูครับ เม็ดขี้ฝุ่นเมื่อกี้เนี่ยมันหายไปแล้วนะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยให้โปรแกรมมันจัดการเลย ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะ วิธีการลบขี้ฝุ่น ถ้ามันมีเม็ดอื่นเราก็ อย่างนี้นะครับ เราก็ ค่อยๆทำไปนะครับ มันก็ต้อง อาศัย ความขยันหน่อยนะครับ เราก็ไปจุดที่2ครับ แล้วก็ เอาสัก8เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยืมมา โอเค แล้วเราก็ track เหมือนเดิมครับ เราก็ทำไปอย่างนี้ เราก็ทำไปอย่างนี้ครับทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะพอใจกับขี้ฝุ่นที่มันหมด ไปจาก งานวิดีโอของเรานะ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องทำแค่ ขี้ฝุ่นเท่านั้นนะ เราสามารถลบสิวได้ด้วย นะครับ ก็ลองไปประยุกต์ การทำงานของเพื่อนๆดูนะ อันนี้ก็เดี๋ยวลองจะดูแรม ดูเช็คดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดู การระหว่าง ใส่กับยังไม่ใส่นะครับ ว่ามัน track ได้ออกมาดีแค่ไหน เดี๋ยวลองมาดูกันเดี๋ยวนี้ลอง track ให้เรียบร้อยก่อน นี่ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็แนะนำให้ track แบบ fast แบบตัวล่างนะ มันจะได้เร็ว ครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลอง เทียบให้ดูนะ อันนี้ผม delete ทิ้งไปก่อน ส่วน ด้านขวามือในตัวที่ยังไม่ได้ลบนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยคือลบไปแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่า มันทำออกมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะ เนียนเลย คราวนี้เรามาดูการทำแบบที่2ดีกว่าครับ เอาให้มันยากขึ้นกว่านั้นกว่าแบบแรกหน่อยนะครับ เรามาดูแบบที่2กันนะครับ แบบที่2นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ภาพ ให้ดูเป็นภาพ เดี๋ยวผมขอคัดเอาเฉพาะที่ใช้งานแล้วกันนะครับ เฟรมสัก0แล้วก็ อันนี้สัก200เฟรมแล้วกันนะครับ โอเคผมจะแรมให้ดูนะครับ ปิดเสียงก่อน อันนี้มันก็จะใหญ่หน่อยนะอันนี้มันเป็นไซส์ 4K ที่ผมถ่าย test นะครับ คราวนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็คืองานของเราคราวนี้เราอยากจะเอาโลโก้ตรงนี้ออกนะ รู้สึกว่าโลโก้ตัวนี้มันจะดูเกะกะไปหน่อยนะเราอยากจะเอาโลโก้นี้ออก ก็ เหมือนกันครับ เราไปที่ Plugin วันนี้นะครับ RG นะครับ Visual Effect แล้วก็ Spot Clone Tracker นะครับ เหมือนเดิมนะแล้วก็ลากไปเลย แล้วเราก็บอกว่าเรายืมตัวแถวตรงนี้ แล้วก็ จับมันดัด นี่ครับ เป็นประมาณอย่างนี้นะครับสมมุติเดี๋ยวผม ไปที่เฟรมแรก ก็ดูให้มันครอบคลุมงานของเรานะ พอมันครอบคลุมเสร็จปุ๊บเรา track ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดการเรื่อง option กันอีกทีหนึ่ง เรา track กันไปก่อนเลย นะอย่าลืมแล้วก็ปรับเป็นตัวนี้จะได้เร็วๆนะครับ ไป โอเคคราวนี้งานเรา track เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ให้ดูการ track ก่อนนะครับ จะสังเกตว่ามันก็ track ค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเราจะสังเกตดูนะครับมันจะเห็นเป็นวงดำๆนะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาปรับแก้กันเรื่องตรงนี้นะครับก็คืออยู่ในโหมดของเขาเรียกว่าโหมด Spot Option นะครับ นี่แหละไม่ดูประมาณนี้นะครับ วิธีการนะครับก็คือไปที่ Spot Option นะครับแล้วก็มาเลือกดูวิธีนะครับ ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราอาจจะต้องปรับไปเป็น Fill นะครับ ถ้าเรามาดูเห็นไหมครับว่ามันก็จะไม่เห็นเป็นดวงๆแบบเมื่อกี้ละ งานก็จะดูเนียนขึ้นมาเลย เราจะใส่ น้อยเข้าไปนิดนึงนะครับ เราก็แรมดู เราจะเห็นไหมครับว่างานเนี่ย มันลบ โลโก้ออกไปเลยนะ ออกมา ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมแถม ลบตรงนี้หน่อยละกันนะครับสมมติผมไม่ชอบจุดๆตรงนี้ ผมก็ อยากจะลบตรงนี้ด้วย แล้วก็สัก8แล้วก็หา texture ที่มันดูแล้ว ใกล้เคียงกับที่เราชอบครับ ว่ามันยืมตรงนี้มาแล้วมันดูเนียนดีอะไรอย่างเงี้ย ครับ จะลดลงมาอีกสักหน่อย สัก5พอ สมมติประมาณนี้นะผมกลับไปที่เฟรมแรกก่อน โอเคประมาณนี้นะแล้วก็ ผมก็ทำการแท็กเลยเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เลยมันทำการแท็กเรียบร้อยนะเราลองมาแรมเช็คงานกันดูนะครับ ว่างานเราเป็นยังไงนะ ลองแรมดูอีกทีนึง นะครับ เห็นไหมครับ เรียกได้ว่าออกมา ใช้ได้เลยนะลบออกไปเกลี้ยงเลย นะแถมทำงานง่ายด้วยเราไม่ต้องมานั่งสมัยก่อนนี้ถ้าจะมานั่งลบอย่างนี้นี่ เรียกว่า เอาเรื่องเลยนะ นี่สมัยก่อนนี่ถ้าจะมานั่งลบ พวกอย่างเงี้ย ยากเลยทีเดียวเลยแต่ตอนนี้ก็มาทำอย่างนี้ง่ายมากเลยนะตัว Plugin Spot Clone Tracker นะครับก็ ให้เพื่อนๆลองไปประยุกต์การทำงานของเพื่อนๆเองดูนะว่า ตัวเนี้ยเข้าไปช่วย ทำให้งานเราดีขึ้นเนียนขึ้น ยังไงนะครับ เป็นไงบ้างเพื่อนๆ Plugin วันนี้ใช้งานง่ายใช่ไหมครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ติดตามช่องผมก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันกด Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการจะทำคลิปดีๆอย่างนี้แล้วก็ทำช่องดีๆอย่างนี้ให้เพื่อนๆได้นะครับเราอยากให้ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับคลังความรู้แล้วก็เก็บเป็น เหมือนโซเชียลของเรานะครับในการที่จะช่วยทำเกี่ยวกับเรื่องPlugin After นะครับ ก็สำหรับในวันนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ